ใส่ไปแล้วนะคะ เส้นลวกเส้นนะคะ ใส่อีกนะคะ ยำหมูยอใส่ลูกชิ้นเกียดนะคะ น้ำเดือดๆอย่างนี้นะคะ น้ำเดือด เตาแก๊สแรงมาก อย่าพึ่ง เราจะนอกน้ำนะคะ นี่นะคะ เครื่องเคียง ผัก ผักที่เราต้องใส่ทำยำนะคะ นี่นะคะ หมูกับลูกชิ้นที่เราหั่นไว้ แล้วก็แตงกวา หมูยอนะคะ
ตำหากผักชีเลย
นี่คือวิธีการทำนะคะ ตำรากผักชี ตำพริกนะคะ ตำถั่วนะคะ ตำถั่ว นี่ปาดมะเขือใส่นะคะ พร้อมที่จะยำ อันนี้ใส่แทนหัวหอมใหญ่นะคะ หัวหอมใหญ่ไม่มี หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปนะคะ ที่จะยำ
บ่ต้องมาทายกู
<laughs> อยากได้เนาะ
อย่ามาทายอย่ามาทาย
อยากได้
อย่ามาทายว่ะเศร้า
บ่ เอาเฮ็ดเร็วๆผู้ชมถามเบิ่งอยู่ แม่สุดที่รักนะคะ แม่สุดที่รัก รักมากนะคะคนนี้ <laughs> หั่นมะนาวนะคะ หั่นลาม เขี่ยในออกนะคะ เขี่ยเมล็ดออก เขย่าให้มันเข้ากันนะคะ เขย่า เขย่าเครื่อง โอ้หนักมากเลย ต้องถือสองมือนะคะ ใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ อันนี้เรากำลังจะปรุงนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ น้ำปลานะคะ ฟิชซอส นัวนัวนะคะ นัวนัว อันนี้น้ำปลาร้าดองนะคะ ทำให้มันกลมกล่อมนะคะ ไม่ใช่น้ำปลาร้าดอง น้ำกระเทียมดอง เหยียบลงไปนะคะ มะนาว สองลูกเปรี้ยวพอไหม ถ้าคนชอบเปรี้ยวๆก็ใส่เยอะๆนะคะ ใครชอบ ใครไม่ชอบเปรี้ยว ชอบรสอื่นก็ใส่ส่วนนั้นเยอะๆ แล้วก็ปรุงให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน นวดนวดนะคะ ล้างก่อนนะคะ ล้างผักสะเด็ดน้ำ ซิมดูแม่ คือบ่ซิม กินลงไปแล้วนะคะ จัดเก็บนะคะ ของที่ใช้แล้ว เอาไว้ในนั้นนะคะ เอาไว้ในนั้น อันนี้หอม ผักชีนะคะ หอมปลอมนะคะภาษาอีสาน คนให้เข้ากันนะคะ แม่ทั้งเบิดนี่จังหวะ
มันมีอะไรอยู่
ร้อยสิบ ปักทั่วสิบสอง ร้อยยี่สิบสอง เส้นสิบสอง ร้อยยี่สิบสอง สามสิบสี่ ร้อยสามสิบสี่บาท ร้อยสามสิบสี่บาทนะคะ ไม่รวมเครื่องปรุง ดีกว่าไปซื้อเขากินนะคะ เขาขายจานละแปดสิบจานเล็กๆเองนะคะ กินก็ไม่อิ่มนะคะ อันนี้เราทำเอง ได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ จูนพูนเลยนะคะ
อ่ะเยี่ยม
หัวเสียงดังแต่ แม่มันหวานบ่นัว บ่เปรี้ยวพร้อม
เอาบักหน้าไว้อีกใช่ไหม
พอแล้วเข้ม
น้ำตาลไล่ผด
โอ้ตักใส่ตั้งหลายเทปเสียใส่ตั้งเครื่องตั้งเครื่องถ้วย
มันกระเทียมดอง บ่มีปลาหมึก เปรี้ยวเลย ไปทุกเปลือกเลย หอม
ชิมนะคะ ล้างมือแล้วนะคะ
กินเลย
เสียแล้วบ่
รสชาติโอเค
พอบ่ถากินแล้ว อืม ยังมาหน่วยอยู่
นัวปะ
อืม
อืม
แล้ว
ถ้านัวแล้วมันจะไปคมมันนั่นเนี่ย
ขมหวานบ่ ขมเปรี้ยว
สม มันได้ปรุงใหม่อีกปรุงไปปรุงมาอีก
ทั้งหมดนี้ร้อยสามสิบสี่บาทนะคะ ทำกิน
บ่แม่นสามสิบสี่ดอกก็เว้าไปตัว
ประหยัดกว่าเยอะเลยนะคะ
บ่แม่นร้อยสามสิบสี่ สองร้อยลง
สองร้อยพันเดียว เจ็ดที่รวมไหมแล้วรวมสินกับบักทั่ว
หัวหอม เครื่องปรุง คิดไปสามสิบบาท ประมาณร้อยแปดสิบมะนาวอีกคันเนี่ย สองร้อยหม้อนี้น่ะ
เอ้ยก็ว่าได้ซื้อไหม
คิดว่าเราซื้อน่ะสองร้อยทั้งหมดน่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมที่ติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคนที่รับชมเราใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ